ทางด้านหอการค้าได้จัดติวให้กับนักเรียนม.ปลายค่ะ ในโครงการ UTCC Tutor ติวทั่วไทยพิชิตมหาลัยในฝันค่ะ ที่โคราชฮอลล์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลโคราช หอการค้าจังหวัดนครราชสีมา ได้จัดโครงการ UTCC Tutor ติวทั่วไทย พิชิตมหาลัยในฝัน 2025 ซึ่งได้รับความร่วมมือระหว่างหอการค้าไทย หอการค้าจังหวัด มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย เครือข่ายพันธมิตรธุรกิจ โดยมีนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุม ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมด้วยคุณภูมินทร์ หรินสุด รองประธานกรรมการหอการค้าไทย ดร.ธนากรประพฤติพงศ์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา คุณกมลวรรณ กันเกลี้ยง รองศึกษาธิการจังหวัดนครราชสีมา คุณนิสาชาผู้พวง ผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลโคราช อาจารย์ดร.นพณัฐ เลิศสุทธิผล อาจารย์ประจำคณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย คุณสุชาพรประยูรหงษ์ รองประธานฝ่ายวิชาการหอการค้าจังหวัดนครราชสีมา คณาจารย์จากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย วิทยากรจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย คณะกรรมการหอการค้า ตัวแทนชมรมองค์กรและนักเรียนกว่าพันคนเข้าร่วมในพิธีดังกล่าว ซึ่งโครงการ UTCC ติวเตอร์ทั่วไทยมหาพิชิตมหาวิทยาลัยในฝัน ได้มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งสำหรับทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ที่จังหวัดนครราชสีมาได้เป็นส่วนหนึ่งใน 39 จังหวัดที่เข้าร่วมโครงการนี้ โดยได้รับความร่วมมือจากหลากหลายหน่วยงาน ซึ่งทางด้านโครงการ UTCC ติวเตอร์ทั่วไทยพิชิตมหาลัยในฝัน จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ และประสบความสำเร็จเกินคาด ตลอดระยะเวลา 3 ปีตั้งแต่ปี 2566 ถึง 2568 โครงการนี้เป็นประโยชน์อย่างมากต่อเยาวชนไทย ที่ต้องการศึกษาในระดับอุดมศึกษา และเป็นการสร้างโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียมทั่วประเทศ โดยมีนักเรียนภายในจังหวัดนครราชสีมาเข้าร่วมโครงการนี้มากกว่าพันคน ซึ่งภายในงานนั้นช่วงเช้ามีการติววิชาต่างๆ มีการสื่อสารภาษาอังกฤษ โดยอาจารย์ ดร.นพณัฐ เลิศสุทธิผล อาจารย์ประจำคณะมนุษยศาสตร์ ต่อด้วยการติววิชาในช่วงบ่ายที่ประกอบไปด้วยวิชาต่างๆ การคิดอย่างมีเหตุผล โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ลัคนาคิดบรรจง อาจารย์คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รวมไปถึงยังมีอาจารย์รองศาสตราจารย์บัวผันสุพรรณยศ ผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมศิลปะและวัฒนธรรมร่วมติวด้วยค่ะ